ได้เลยครับ นี่คือตัวอย่างสคริปต์ข่าวเวอร์ชันเต็มภาษาไทยสำหรับหัวข้อ ชาฟด่วน ช็อกอาเซียน ไทยชิงเข้ารอบ สะพรึงถล่มติมอประยานน้อยหลังหักผงาดจ่าฝูงชิงแชมป์อาเซียน สามารถใช้เป็นคำบรรยายในวิดีโอข่าว หรือโพสต์ในเพจข่าวกีฬาได้ทันทีครับ เสียงดนตรีเปิดข่าวดังขึ้น พร้อมเสียงประกาศข่าวอย่างเร้าใจ ชาฟด่วน ช็อกอาเซียน ทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์สุดสะพรึง ถล่มทีมชาติติมอร์เลสเต หลังหัก 6-0 ผงาดขึ้นจ่าฝูงกลุ่มอย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน 2025 บรรยากาศภายในสนามเต็มไปด้วยเสียงเฮของแฟนบอลชาวไทย ที่ส่งแรงใจเชียร์กันอย่างล้นหลามตั้งแต่ต้นเกม ทันทีที่เสียงนกหวีดเริ่ม ไทยไม่รอช้า เดินเกมบุกตั้งแต่กลางสนาม กดดันแนวรับของติมอร์อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งนาทีที่ 12 สุภโชค สารชาติจัดการซัดเต็มข้อ ส่งบอลพุ่งเสียบมุมอย่างสวยงาม ไทยนำก่อน 1-0 จากนั้นเกมเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ แนวรุกไทยเล่นกันได้อย่างเข้าขา ทั้งธีรศิลป์ บดินทร์ และเอกนิต ประสานงานกันอย่างลงตัว ก่อนที่นาทีที่ 27 ไทยจะหนีเป็น 2-0 จากจังหวะยิงของธีรศิลป์ แดงดา ที่ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้รุ่นน้อง ครึ่งหลังทีมชาติไทยยังไม่ผ่อนเกม แม้จะนำอยู่ขาด แต่ก็ยังคงเดินเครื่องบุกต่อเนื่อง เพื่อปิดจ็อบให้เด็ดขาด จนกระทั่งช่วงท้ายเกมนาทีที่ 78 และ 84 ชนาธิป สงกระสินที่เพิ่งลงมาเป็นตัวสำรอง ยิงปิดท้ายอีก2ลูก พาไทยถล่มติมอร์ขาดลอย 6-0 อย่างสุดสะใจแฟนบอล หลังเกม กุนซือใหญ่ของทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดใจว่า นี่คือผลงานของความทุ่มเทของทุกคนในทีม เราไม่ประมาทคู่แข่ง และยังคงยึดแนวทางของฟุตบอลบุกเพื่อชัยชนะ เราต้องการให้คนไทยภูมิใจในทีมนี้ ชัยชนะนัดนี้ทำให้ไทยเก็บเพิ่มเป็น 9 คะแนนเต็ม จาก 3 นัด รั้งจ่าฝูงกลุ่ม A แบบเต็มภาคภูมิ พร้อมการันตีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้ว ขณะที่ติมอร์เลสเต ต้องกลับบ้านก่อน หลังแพ้รวดทุกนัดในรอบแบ่งกลุ่ม โลกออนไลน์ในอาเซียนต่างพากันช็อกกับฟอร์มอันร้อนแรงของทีมชาติไทย แฟนบอลประเทศเพื่อนบ้านแห่คอมเมนต์กันสนั่นว่าไทยคือทีมเต็งแชมป์อย่างแท้จริง ขณะเดียวกัน แฟนบอลไทยก็ร่วมกันแสดงความยินดี พร้อมติดแฮชแท็กชาร์ปทีมชาติไทยชาร์ปชิงแชมป์อาเซียนชาร์ปไทยถล่มติมอร์จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน X ทวิตเตอร์ภายในไม่กี่ชั่วโมง นัดต่อไป ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับมาเลเซียซึ่งถือเป็นศึกสำคัญที่อาจชี้ชะตาการเป็นแชมป์กลุ่ม และความได้เปรียบในรอบต่อไป และทั้งหมดนี้ คือค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจของแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศ ไทยสะพรึงทั้งอาเซียน ถล่มติมอร์หลังหัก ผงาดจ่าฝูง เสียงเพลงปิดข่าวดังขึ้นพร้อมภาพไฮไลท์จังหวะการทำประตูสุดมัน ปิดท้ายด้วยโลโก้ทีมชาติไทย และข้อความบนจอว่า เชียร์ไทยไปด้วยกันพลังแห่งสยามกำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง ต้องการให้ผมเขียนเวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบใช้ใน YouTube ช่องกีฬาระดับอาเซียน ด้วยไหมครับ จะได้สไตล์ภาค และคำบรรยายที่ดึงดูดคนดูต่างชาติด้วย